สวัสดีครับผมชื่อนายสหรัฐยิ้มภักดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาติตั้งทรงเกียรติ พวกเราเป็นนักเรียนของโรงเรียนสรรเสริญพิทยาคม จังหวัดตราด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1
ครับวันนี้นะครับพวกเราก็จะพาไปอนุรักษ์พันธุ์ปูม้าที่ธนาคารปูม้าบ้านแหลมกาดตำบลแหลมกาดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์พันธุ์ปูม้านะครับ เราก็จะไปศึกษาวงจรชีวิตของมันก่อนนะครับ
เขาจะตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์แต่ละหมู่บ้านใช่ไหมในตำบลแหลมกลัดก็มีอยู่ประมาณ5กลุ่ม6กลุ่ม6กลุ่ม นี้ของเราก็เป็นหมู่2ที่ไปบ้านปลายแหลมกัดก็เลยคิดมีการอนุรักษ์กันในชุมชนขึ้นมาก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มอนุรักษ์บ้านปลายแหลมกัด ในพื้นที่ของหมู่2นะ แล้วก็ ในกลุ่มเนี่ย จะ รับสมัครสมาชิก โดยมี ทำเป็นรูปแบบมีประธานมีรองประธานมีเลขา มีสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ร่วมจัดตั้งกันขึ้นมา
ใช่ไปใช่ไหม
แล้วก็จะมีโครงการเข้ามาในกลุ่มก็คือธนาคารปูม้าหรือว่า โครงการปักหลักหอย หรืออาจจะมีอีกหลายๆโครงการที่ตามขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โดยกลุ่มของอนุรักษ์นะ แล้วก็จะ มีคุณสำริดเนี่ยเป็นประธานกลุ่ม แล้วก็ส่วนที่จะเป็น รองประธานแล้วก็สมาชิกก็อยู่ในบริเวณหมู่บ้าน ทีนี้ ทางกลุ่มก็เล็งเห็นว่าการทำธนาคารปูม้าเนี่ย ในฐานะที่กลุ่มเนี่ยเป็นชาวประมงอยู่แล้ว ก็เลยคิดจะอนุรักษ์ ในสิ่งที่เรา หากินในทะเลใช่ไหม จับกันขึ้นมาเรื่อยๆมันก็หมดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการอนุรักษ์เลยเนี่ยมันก็ลูกๆหลานๆก็ไม่มีอะไรที่จะ มาเป็น อาชีพอ่ะ คือส่วนมากแถบชายฝั่งก็จะเป็นอาชีพประมงชายฝั่งก็ส่วนมากใช่ไหม เราก็เริ่มเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ว่า ต่อไปเนี่ย ทำยังไงถึงจะให้ ลูกหลานหรือว่าคนรุ่นหลังๆมีทรัพยากร ปูม้า หรือว่าทรัพยากรอื่นๆทางทะเลเนี่ยหากินกัน อยู่ได้ ยาวนานไปเรื่อยๆ แล้วก็ ทำจัดตั้งธนาคารปูม้าขึ้นมาก็มีผล ทำให้ คนในชุมชนหรือพวก ประมงชายฝั่งแถบหมู่บ้านเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็หากิน ได้ยาวนานขึ้น ก็นี้ก็คือข้อดีของธนาคารปูม้าที่จัดตั้งขึ้นมา แล้วใครจะมีอะไร สงสัยไหม ถาม มีอะไร
ก็
ถาม
เดินเลยเลขายืนเลขาหน้า
ว่าอะไรอ่ะบอย
กำลังเรียบเรียงคำพูดอยู่
ก็ stop ก่อนก็ได้เดี๋ยวถ้าถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่าย
แล้วแล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย
เฮ้ย
คือ
เรียบเรียงคำพูดพี่
กิจกรรมก็จะมีตามนะพวก ศูนย์ท่องเที่ยวของตำบลน่ะเขาจะมาสนับสนุนพวก การชมโลมาดูหิ่งห้อยหรือว่า บริเวณอ่าวก็จะมีพวกหอยขาวอะไรประมาณนี้ก็เอามา ให้เป็นตัว
ดึงดูด
ตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในตำบล ก็เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง การอนุรักษ์ปูม้าก็มีคนเข้ามาดูเหมือนกัน ก็เป็นจุดดึงดูดแบบเวลาคนที่เขาอยู่ภาคเหนือใช่ไหมเขาอยากเห็นว่า ทำยังไงธนาคารปูม้าเขาก็อยากเห็นก็มาดู
ครับแล้วมันทำเป็นอาชีพได้เลยครับ
อาชีพไหมอ่ะเหรอมัน คือลักษณะของเป็นธนาคารปูม้ามันไม่ใช่
คือแบบจิตอาสาใช่ไหมครับ
ธนาคารเงินไม่ใช่เหมือนธนาคารกรุงเทพไม่เหมือนธนาคาร กสิกรไทยอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่รูปแบบมัน
มันเป็นการฝากเพื่อจะเอาปูม้าไปลงทะเลให้ได้จับกันอีก
ใช่มันเหมือนเป็นการอนุรักษ์อ่ะเขาเรียกการอนุรักษ์ก็คือเหมือนเป็นการต่อยอดก็คือว่าจับมาเนี่ยแทนที่จะให้มัน ไข่มันตายไปแทนที่ แม่ปูตัวหนึ่งอาจจะออกลูกได้ประมาณ10,000 ตัว ให้10,000 ตัวนั้นก็ตายไปเลยโดยไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมา เราก็เลยเอามาอนุรักษ์แล้วก็ คือจับเข้ามา ทำให้มันสลัดไข่ออกแล้วก็ ปล่อยลงทะเลคือกลับสู่ธรรมชาติของมันแล้วก็ให้มันโตขึ้นมาแล้วเราก็จับมาใหม่
มันจะวนเป็นแบบวงจรใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นวงจรก็คือเหมือน
เหมือนวง
มันเป็น วงจรชีวิตของปูม้า
ครับ
แล้วก็ มันจะ เขาเรียก
ให้รุ่นหลาน
ใช่มันจะมี
จับต่อไป
ให้เราทำอาชีพนี้ให้
ยั่งยืน
จับไปเรื่อยมันก็หมด
จับไปเรื่อยๆก็หมด เพราะว่าทุกคนลองคิดดูนะว่าเหมือน ปลาที่อยู่ในบ่อใช่ไหมเราเลี้ยงหรือว่ามีบ่อแล้วเราเลี้ยงปลาไว้ตัวหนึ่ง ถ้าปลาตัวนั้นมันไข่ใช่ไหมเราปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะมีหลายๆตัวขึ้นมาใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราจับปลาตัวนั้นขึ้นมากินมันก็หมดในบ่อก็ไม่มีแล้ว
แล้วสักกี่วันถึงจะจับทีนึงครับ
ฤดูนะมันจะเป็นฤดูวางไข่ของ พวก สัตว์ทะเล แต่ละชนิดมันก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นปูม้าเนี่ย จะอยู่ช่วงประมาณ เดือน ตุลาถึง เมษา ประมาณตุลาถึงเมษาเนี่ยเขาจะเป็นช่วงที่เขาจะมีไข่ ช่วงเนี้ยเราก็เริ่มจะทำ คือคุยกันในกลุ่มว่าถ้าเกิดว่าใครมี การออกทะเลไปจับปูมาแล้วเกิดเป็นปูนอกกระดองมีไข่นอกกระดองลักษณะอย่างเงี้ย ที่เป็นปูไข่
ก็จะมาไว้ที่ธนาคารปู
เราก็เขาก็ จะส่งมาที่เราก็ทำการเพาะฟัก
แล้วก็ปล่อย
นะ พอฟักเสร็จแล้วก็ปล่อยแล้วก็เอาแม่ปูคืนเข้าไป
ต้องฟักถึงตัวเต็มวัยขนาดไหนครับ
ปูเนี่ย <coughs> ปูม้าเนี่ยจะมีไข่ลักษณะเขาจะแยกออกเป็นสามลักษณะก็คือสีของไข่ ถ้าสีดำเนี่ยไข่เริ่มสีดำก็คล้ายๆสีแบบเนี้ย <coughs> น้องเอาบอร์ดมาก็ได้ใกล้ๆ ไข่ ตัวเนี้ยจะเป็นไข่ที่ สีค่อนข้างจะดำ ก็อยู่ประมาณสัก1
คือเริ่ม
วันถึง2 วันถึงจะฟักเป็นตัว
เขาต้องให้ฟักเป็นตัวระยะนี้นะถึงจะปล่อยนะหรือระยะนี้
ใช่ใช่ มันจะออกมาปุ๊บมันก็ไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว
เป็น เป็นชั่วโมงเลยฮะ
นะฮะ
แป๊บเดียวอ่ะ
ประมาณสักไม่เกินวันหนึ่งมันก็จะออกมาในรูปแบบนั้นละ
แล้วที่เราไปปล่อยนี่คือระยะไหนฮะ
อืมระยะเนี้ย
ระยะนี้เลยครับ
เอี้ยนเนี่ยปูเอี้ยน พอปล่อยไปปุ๊บมันก็อยู่ประมาณ ตาม10 วันก็จะเป็น อีก มันเหมือนเป็นอะไรอะ เป็นแพลงก์ตอนชนิดหนึ่งอ่ะ
แล้วมันไม่โดนสัตว์อื่นกินเหรอคะ
ก็อันนั้นก็คือปัญหา แต่มันก็เป็นระบบนิเวศของชายฝั่งอยู่แล้ว เพราะว่า
ต้องรอดนะครับ
เราปล่อยไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์การรอดที่เราปล่อยก็ยังดีกว่าที่เราจะจับมาทำได้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เราจับมากินแต่ อันนี้จะดีกว่าการที่เราจะจับมากิน
ธนาคารปูม้าคือถ้าเกิดใครจับปูได้
แล้วสีเนี่ยนะ เมื่อกี้ที่บอกว่ามันจะมีสามระดับใช่ป่ะ
มีสาม ครับ
มันจะมีสีดำสีน้ำตาล สีเหลือง
อืม
แต่ละสีก็ใช้เวลาในการฟัก มันจะเริ่มตั้งแต่สีเหลืองแล้วก็ แก่มาก็แก่ขึ้นเรื่อยๆแก่ขึ้นเรื่อยๆก็จะมาเป็นสีดำ
น้ำตาลดำ
อ๋อก็เป็นสีเหลือง
ธนาคารปูม้านี่คือถ้าเกิดใครออกทะเลไปแล้วได้ปูที่เป็นไข่ไปเป็นสมาชิกของเราก็คือเอามาไว้ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ปล่อยให้ฟัก
ใช่
คือจับทีนี้จับนานไหมครับแบบว่าอยู่กลางทะเลครับ
วิธีการจับอ่ะ
ครับ
เขาก็เอาอวนไปปล่อยนะเอาอวนไปปล่อยแล้ว
มันปล่อยมั่งลอก
อวนปล่อยแล้วก็มันมีเครื่องมือลอกมีอวนใช่ป่ะเขาก็ปล่อยอวนปล่อยลอกไปเวลาเขา ติดอวนขึ้นมาเขาแกะปลดออกจากอวนใช่ป่ะเขาก็เอาใส่กระมังหรือใส่ถังอะไรที่ใส่น้ำไว้ ประมงชายฝั่งของแต่ละครอบครัวมากกว่า เป็นอาชีพอ่ะ อาชีพประมงชายฝั่งอ่ะ
อะไรท่านประธาน
ท่านประธาน
โรงเพาะฟัก เป็นลักษณะของ โรงเพาะฟักที่กลุ่มอนุรักษ์เขาก่อสร้างขึ้นมา
แล้วงบที่เอามาทำตรงนี้คืองบจากไหนครับ
งบก็มี หน่วยงาน
ที่เขาสนับสนุน
ได้หน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุน อาจจะเป็นพวกกรมประมงบ้าง ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่ง คือ สมมุติว่าเราได้นี่มานะ แม่ปู จับเอา การหาปูตัว แม่ปู เอาปูที่มีไข่เยอะ เห็นไหม ก็สมมติว่า เริ่มแรกเลยทีเราต้องเอาอะไร ปู มีปะ ไข่ดำก็ไข่สี
ร้อย จับ ค่อยๆงั้นไอ้เสียหมด
เห็นไหม ลักษณะเนี้ยเดี๋ยวมา หาอีกสองตัวประธานเอา สีน้ำตาลกับสีดำ
ไข่ดำไหนเนี่ย
คือ เริ่มแรกเนี่ยชาวประมงเขาจะจับปูมาใช่ไหม ก็จะได้ลักษณะเนี้ย เป็นปูเป็นๆนะ โดยที่ไม่ตายนะเพราะตายยังไงมาฟักไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
<laughs>
ไม่ตาย
อันนี้ลักษณะของไข่เนี่ย สังเกตได้เลยจากตาเปล่าก็จะเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองใช่ไหมถ้าตาไม่บอดสี เป็นสีเหลืองไข่มันจะ
แล้วถึงเวลาก็ปล่อยเองเลยอะครับไข่
ถ้าถึงเวลาเรามา
ไม่ต้องมาช่วย
อ๋อพอมันดำแล้วเราก็จะมาใส่ในกระแป๋ง
เอาใส่กระป๋อง
ไม่ต้องดำแล้วเนี่ยเป็นสภาพนี้ก็เอามาปล่อยเลย
คือลักษณะเนี่ยถ้าเขาจับมานะถ้ามันมีไข่นอกกระดองเนี่ยสังเกตเห็นง่ายๆก็คือเนี่ยแบบเนี้ยลักษณะนี้คือไข่นอกกระดอง จับมาปุ๊บเจอไข่นอกกระดองเนี่ยคือเราก็จะเอามาเพาะเลย
นี่ดำ เหลือง
เหลือง อันนี้ก็เหลือง
ไม่มีแล้วน้ำตาล
ถ้าเราได้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะทำการเตรียมน้ำที่จะเอามาเพาะฟัก
ออกแล้วเนี่ย นี่ออกแล้ว
นะ
ในถังนู่นน่ะมีสีดำนี่ถังใหญ่อ่ะ มีอะไรคนเดียว
อันนี้ก็คือการเตรียมน้ำที่จะมาเพาะฟัก เราก็เอาปูใส่ในน้ำเค็มนะแล้วก็ เอาออกซิเจนใส่ เปิดออกซิเจนให้พอประมาณ ที่ว่ามันพอที่จะ
หายใจได้
หายใจในน้ำได้โดยที่มันไม่ตาย
ถ้าเป็นธรรมชาติออกมานี่เราไม่ต้องให้เขาออกซิเจนมันก็จะเดินออกมาเอาอากาศเองใช่ไหมครับ
ใช่ในทะเลมันมีอากาศอยู่ในน้ำ
เอาพอ
เพราะน้ำเนี่ยมันจะ มีลมพัดมีน้ำขึ้นน้ำลงก็
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเอามาใส่โลง
เบาๆนะ
เอามาใส่กระป๋องไว้เนี่ย น้ำจะนิ่งตลอดเวลา ลมมันก็ไม่พัดผ่านไม่อะไร อากาศที่ปูมันใช้ไปมันก็หมดไปเรื่อยๆ ที่อยู่ในถังเราก็เลยมีการเติมออกซิเจนลงไป
ถ้าสมมติเราให้ออกซิเจนมากเกินไปหรือน้อยเกินไปมันจะมีผลอะไรต่อไข่ไหม
ถ้าออกซิเจนน้อยเกินไปเนี่ย ปูมันจะเหมือนกับไม่แข็งแรง พอเมื่อแม่ปูไม่แข็งแรงมันจะสลัดไข่ไม่ออก ไข่มันก็จะ ฝ่อหรือว่าออกมาเป็น
อ๋อที่มันเป็นเม็ดๆนี่ไข่
ออกมาแล้วไข่มันตายเลยโดยที่ว่าซูเยียนมันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตไปได้
เริ่มเป็นตัวแบบ
ตัวนี้เบามา
แล้วน้ำไข่โต
ออกซิเจนส่วนมากออกซิเจนจะไม่ค่อยมากเกินไป
พอดีตลอด
มันจะพอดีตลอดเวลา ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี แต่อย่าให้มันน้อยเกินไป แล้วก็
นู่นแหละแบงค์นู่นน่ะไข่ดำนู่นน่ะ ข้างหน้า
แล้วก็เมื่อกี้ดูไข่เหลืองใช่ไหม
นู่นบน
ไข่ดำ
บนอ่ะ เออนั่นแหละ นั่นแหละดำเนี่ย
แต่ดูไข่มันก็ดำไม่ใช่เหรอ
กัดแล้ว
ดำ
เดี๋ยวระวังเลยมือจะลอยเดี๋ยวมันหนี
เนี่ยสลัดนะ
อย่างนี้จะไปปล่อย
เดี๋ยวใส่นี่สลัดมันจะขุ่นอย่างนี้นะครับ เต็มถังเลย
มันเป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวยกมาให้ดู
เพราะถ้าสมมติสลัดไข่เราก็เอาโพออกเลยครับแม่โพ
ใช่เราก็ต้องเอาไปคืนชาวประมงเขาที่เขา ให้เรา ตัวเนี้ย
พอเมื่อคืนนี้ก็จะออกแล้ว
นี่ไข่ดำ
ประมาณ24 ชั่วโมง เนี่ยอันเนี้ยลักษณะของไข่จะเป็นสีดำเลย
นี่คือพร้อมที่จะปล่อย
สลัดใช่ไหมครับ
พร้อมที่จะสลัด
ที่มันจิ้มจิ้มคือให้มันสรุป
ใช่ใช่ใช่มันก็เนี่ยใช้นิ้วของมันเนี่ยเขี่ยเห็นไหม
อ๋อเขี่ยเอง
เขี่ยเขี่ยเขี่ย
เขี่ยออกเรื่อย
ภายใน1 วันใช่ไหมครับ ก็จะหมด
พอเขี่ยออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย
อันนี้คือปล่อยได้แล้วใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นลูกไอ้ฟูเอียนนะ
อันนี้
ลักษณะเนี้ย
มันเป็นเม็ดเม็ด
มันจะเป็นเม็ดเม็ดเหมือน
ขุ่นๆนะ
เม็ดไข่ปู แตกมาทีไม่เป็นแสนเลยครับ
ที่ใหญ่เนี่ยเป็นล้านนะ
เป็นล้านเลยครับ
ก็น้องลองนับดูว่ามันมีต่อตัวเนี่ยมันมีสักกี่ตัวใช่ไหมมันก็จะมี
เยอะค่ะ
มันก็เหมือนเป็นตัวเล็กๆที่ว่ายน้ำอยู่อะลองส่องเข้ามาใกล้ๆจะเห็นไหม
เป็นขุ่นๆคล้ายๆมีอะไร
ประมาณ
เหมือนลูกน้ำเลยครับ
เหมือนลูกไร
ต้องมีกล้องที่เขามาดูก็จะมีกล้องขยายมาดูอ่ะ
เห็นไหมมันจะวิ่งเห็นไหม มันจะวิ่งเลยเนี่ยตามคลองจะสังเกตเห็นว่ามัน
ครับ
ว่ายน้ำอยู่
มันเป็นกลมๆคล้ายๆเมล็ด
ปูกระดองปูยุคหินดึกดำบรรพ์
อันนี้ก็คือ ที่มันสลัดออกมาแล้ว
ครับ อันนี้คือพร้อมปล่อยแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมปล่อยเวลาเราปล่อยเราก็ใช้ง่ายๆก็คือเอาไปปล่อยเลยไหม
ครับ
เดี๋ยว ออกไป หมุนปิด หมุนปิดได้หมุนขวาหมุนตามเข็มนาฬิกา
นี่ไง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
พอแน่นๆมันก็ปิดแล้ว
โอเค
เกมเอานี่ไปสายทำไง
เราก็ช่วยยกมา
นี่เหรอ
หนักว่า
ประมาณรสชาติไม่รสชาติมันเป็นแปลกๆประมาณ
นี่ไง
ไปเปล่า มานะ
หมดแล้วอันนั้นมีหมดแล้วตัวแล้ว
ตัวเอาไปต้ม
มันจะตายว่านี้
ประมาณกี่ตัว
เดี๋ยวกูเวียนหัว
แล้วถือไปปล่อย
ไปขบวนปู ขบวนลูกปู
อันนี้จะไปถึง
เป็นตัวขาวตัวขาวแล้วนี่มันจะเหลือรอดประมาณกี่ตัวประมาณ โอ้โหเหลือ 10% เลยครับจากล้านก็จะได้แค่แสน ถึง100ตัว อ๋อคือมันต้อง
พันละพัน
ใครจะลองมาวิจัยว่านับ
มันก็พอมีให้จับงานเราทำได้ มันก็ได้เยอะ
ที่ว่าน่าจะ เกือบแสน เราก็สามารถปล่อยได้เลย
บ้านไปกับป้า
ที่จะไปปล่อย
ไม่ทำไว้นะสวยเปล่า ปล่อยยังไงอ่ะ
เลย
เจ
ตอนปล่อยไม่ยากต้องคำนึงถึง
เดี๋ยว
ความปลอดภัย
ใจเย็นทีละคน
ไม่ต้องห่วงมัน ปล่อยลงมาลงมา
ล้างโพงเลยล้างโพงเลยมันยังคาอยู่
ขอเท้าอีกขอเท้า
มาปล่อยฝั่งนี้กันเนี่ย
ฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นสบาย
เดี๋ยวไปเรื่องอะไร
บอยแล้วแกไปตักน้ำมาทำไมอ่ะ
ล้างโพงไงไข่ปลาไข่ปูมันติด
ให้มันไปหมดไงเดี๋ยวดูมันกล่องเทบ้างเทบ้าง
ไปบ้าง
อ้าวเฮ้ยมันน้ำเปล่า เฮ้ยกินน้ำเพี้ยนอ่ะโอ้ยนี่แหละ เฮ้ยบอยถ่ายบ้างไหมเนี่ย
ถ่ายบ้างถ่ายกูนี่มาทำดีวันแรก
ไอ้ใครยังไม่เทใครไม่เท
ไอ้ไม่เทไอ้
น้ำเปล่าใครยังไม่เทเปล่าแบงค์ยังเทเปล่า
เท
น้ำไม่เปล่าแต่ไม่มี
วิดีโอใช่ปะ
ใช่ ล้างโพงด้วยล้างโพงด้วยล้างโพงด้วย
พวกเพื่อไข่มันจะติดอยู่ไง
ใส่ไม่เข้ากล้อง
ไปเลยลูกพ่อ
เอาความจริงป่ะ ขึ้นไม่รอด
ลาที่มีมันคือนาทีที่รำลา เข็มของนาฬิกา ยังคงเดินต่อไป ในแววตาที่เคยได้มองแล้วชื่นใจ จากนี้คงมองได้แค่เพียงในฝันทุกลมหายใจ ก็รู้ดีเข้าใจ กฎของเวลา ยากเย็นเท่าไรต้องยอมรับมา คำสัญญา ใดๆคงไม่ สำคัญ เวลาของเราไม่มี เหลือแล้ว จากนี้ เหลือเพียงภาพทรงจำ เหลือเพียงแค่บางคำให้เราได้เก็บไว้ จบแล้ว เมื่อความจริงมันช่างโหดร้ายชีวิตคือการจากลา พรุ่งนี้ไม่มีความหมาย คงทำได้เพียงแค่มองเธอจาก ฉันไป อยากยื้อเอาไว้แต่ฉันก็ทำไม่ได้ เหตุผลที่มีมากมาย ให้เราต้องจากกัน ก็รู้ดี เข้าใจ กฎของเวลา ยากเย็นเท่าไรต้องยอมรับมา คำสัญญา ใดๆคง